เขาดูหน่อย ลืมตากันลืมตา ลืมตา ลืมลืมตาเร็ว
ลืมอยู่
ลืมเร็วเร็ว
อืม
ไม่ใช่จิกหน้า ลืมตา ลืมลืมตาเลยนะนะก็มองหน้าเขาแบบเต็มเต็มนี่ ดูดูผ่านกล้องนี่ทำไงทำไง เร็ว เร็ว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  ลืมตา อย่ามา อย่ามาแกล้ง มันคือการแกล้ง
ไม่รู้อะไรอยู่
เร็ว
แต่ไม่ยังทำให้หัวเราะเลย
เร็ว บ้าปะเนี่ย เร็วเร็วลืมตา
เดี๋ยวมันหนัก
ลืมตา นี่นี่เวลาลืมตาคือลืมตาไงลืมตา ลืมตา อ่ะ ลืมตาดิ อะไร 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 เร็วเร็ว
มันไปแต่
ลืมตา
มันไปแต่คิ้ว
ลืมคิ้วกับหน้าผากไปทำไมไม่ต้องไป ลืมตาตาเร็ว ลืม มองก็ลืมตา อะไร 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 ลืมตาเร็วลืมตา ลืมตา เร็วลืมตาเสร็จคืออัดคลิปจบ จบเร็ว
ทำไมอย่างงอนนี่
อะไร
ลืมอยู่ดูดิ
ลืมเร็วเร็วลืมตา อย่ามาแสดง เดี๋ยวตบเลย
เนี่ย
อะไร
เดี๋ยวนี่
กอด เดี๋ยวตบเลยนะจริงๆนะ เอ้า เร็วเร็ว
อืม
ลืมตามันแสดงนั่นน่ะ
ไม่แสดงเหมือนเดิม
ลืมตาคิ้วเอาไปทำไม คิ้ว คิ้วไม่ลืม ลืมแต่ตา เร็วเร็ว
ก็มันลืม
แล้วลืมลืมตา ลืมตา ลืมตา ไม่นั่นมันเหลือกตา รู้จักคำว่าลืมตาไหม
ลืมอยู่อะแล้วเขาหลับตาตอนไหนวะ
ฮะ เร็วเร็วเร็วแล้วเร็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 ว อะไร เอาไม้จิ้มฟันถางตาปะ ฮะ ลืมตาเดี๋ยวนี้ถ้าเร็วเร็วไม่ผ่านนะเนี่ย เล่นเกมก็ไม่ผ่าน นั่นมันจิกหน้าจิกตา มันลืมตาตรงไหน
มันก็ลืมไงเนี่ย
ลืม ครึ่งตายังไม่ได้เนี่ย <laughs> ฮะ เร็วเร็ว เร็ว ลืมตา
อืม
แบบเฮ้ยเจอแล้วอะไรเงี้ย เร็วทำดิ ทำ ทำ
เป็นไอ้เท่งเหรอ
เร็วทำเร็วทำ เฮ้ยเจอแล้ว เร็วทำหน้าตาดิ เฮ้ยเจอแล้วเร็ว
เฮ้ย